พ่อจ๊ะเราน่าจะชวนผู้กองไปกินข้าวที่บ้านเราสักมื้อหนึ่งนะจ๊ะจะได้ทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้
ก็ดีเหมือนกันรู้จักกันไว้ เวลามีเรื่องอะไรจะได้ใช้สอยกันได้ง่าย ส่งแค่นี้ก็พอขอบคุณมาก ผมลาแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ หวังว่าเราจะได้พบกันอีกเร็วๆนี้
ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณตำรวจพอมีเวลาว่าง ไปกินข้าวที่บ้านผมสักมื้อไหม จะได้รู้จักคุ้นเคยกันไว้
นะคะผู้กอง
ท่านเศรษฐีเอ่ยปากขนาดนี้ ผมคงไม่ปฏิเสธครับ
ดี ผมลาแล้วไปลูก
ผมกลับมาประจำการที่นี่แล้วนะครับ ผมทำความฝันของพ่อสำเร็จแล้วนะ ผมอยากให้ทุกคนอยู่กับผมในวันนี้ ร่วมยินดี ในความสำเร็จของผม แต่เพราะมัน ไอ้เดือง มันต้องชดใช้ ในสิ่งที่มันทำกับพวกเรา
ต้องรู้จักให้อภัยลูก เลิกคิดอาฆาตแค้น เดินออกมาจากความทุกข์เสีย แล้วเอ็งก็จะพบกับทางสว่าง หลวงตาให้ไว้เป็นเครื่องเตือนใจ จากนี้ไป เอ็งจะคิดจะทำอะไร ก็ขอให้นึกถึงคำของหลวงตาไว้นะลูก
ครับหลวงตา
จำไว้นะเจ้าดิน ความอาฆาตเป็นไฟ ดับได้เอ็งจะเย็นสบาย
ผมจะดับไฟแค้น ด้วยการเอาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ครับหลวงตา
ฉันไม่คู่ควร ไม่ควรดึงเธอลงมา รู้ตัวเองว่าไร้ค่า แค่สบตายังละอายสิ่ง